วันนี้นะครับบาร์ซ่ามาใสๆเลยนะครับผม สวัสดีครับผมแหมผมอาร์มนักเตะนะฮะคนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาพบกับศึกฟุตบอล ลาลิก้าสเปนนะครับโอ้โหวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านของโอซาซูน่าครับบาร์เซโลนาก็ทีมอันดับ1ของตารางนะครับผมส่วนโอซาซูน่าก็อยู่ทีมอันดับ7ของตารางครับวันนี้ก็อยู่กันที่สนาม Spotify คัมนูนะครับเวลา 3:30 นะครับเวลาบ้านเรานะครับผม มาดูผลงาน ล่าสุดที่เจอกันการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดนี่โหบาซ่ากดโอซาซูน่าไป4-0ในศึกลาลิก้าสเปนครับ นะเอาครับเดี๋ยวมาดูกันไปทีละทีมครับมาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนครับ บาร์เซโลนานะครับผลงาน5นัดหลังสุดนี่ชนะมาถึง4นัดเลยนะครับแพ้มาถึง1นัดนะครับล่าสุดนี้ไปชนะทางด้านของอเมเรียมา2-0ครับ ใน บ้านของตัวเองในศึกลาลิก้าสเปนนะครับผมส่วนสภาพความพร้อมของทีมนี่โอ้โห ตัวเจ็บนี่ยังเป็นหน้าเดิมๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโชกุนเด้นะครับผมเซกิโรเบโตนะครับ โรนัน อาราโฮ แล้วก็ของเอริกาเซียนะครับ3กองหลังที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับตรงนี้ส่วนในส่วนของแนวรุกนี่ก็จะรวมไปถึงของฟรองคซีนะครับแล้วก็ทางด้านของเมมฟิสเดอปายด้วยนะครับไม่น่าจะได้พร้อมในเกมนี้นะครับผม มาดูครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะฮะ วันนี้น่าจะจัดทัพมาในแผน 4-3-3 นะฮะ ผู้รักษาประตูครับ มาอันเดเทอร์สเตเกนครับผม อาเรมันโดบันเด อันเดชิสเตนเต้ครับอิริกาเซีย มากัสอลองโซครับแล้วก็เปรดี้นะฮะแล้วก็ทางด้านของเซริโอบุสเกตนะครับ ฟรังกี้เดยองนะครับผมอันซูฟาตินะฮะแล้วก็โรเบิร์ตเลวานลอฟสกี้นะครับผมแล้วก็ลาฟินยานะฮะเอาครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทางฝั่งของทางด้านโอซาซูน่านี่ ผลงาน5นัดหลังสุดนี่ โอ้โหชนะมาถึง3นัดครับเสมอมา1แพ้มา1ครับ ล่าสุดไปชนะทางด้านของเซลตาบิโก้มา2-1นะครับในศึกลาลิก้าสเปนนะครับผม สภาพความพร้อมของทางด้านโอซาซูน่านี่ก็ คือไม่สามารถที่จะใช้งานทางด้านของกิเก้ ซาเบริโอครับกับทางด้านของ อับเดสตามัตนะผมเอสตาซูรีนะครับผมสองกองหน้าที่บาดเจ็บกันอยู่นะครับโอ้โหและตัวความหวังเลยนะฮะเอาครับเดี๋ยวมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงครับที่คาดว่าจะเล่นลงสนามนะครับของทางด้านของโอซาซูน่านะครับทีมเยือน เป็นทางด้านของไอตอครับเฟอร์นันเดสนะครับผม รูเบนเปนย่าครับอุนายกาเซีย ดาบิดกาเซียนะครับผมแล้วก็มานูซันเชสนะครับลูคาโตโร่ครับมาโกเมสแล้วก็ ไอมาโอรอสนะครับผม เซมี่ อาบิล่านะครับแล้วก็ทางด้านของจิเก้บาค่านะฮะโอ้โหจัดทัพกันมานี่ถือว่าไม่ธรรมดากันทั้งสองทีมครับมาดูครับ ผลสกอร์ที่คาดว่าจะออกมาในค่ำคืนวันนี้นะครับผมว่าบาร์ซ่านี่มีภาษีชื่อชั้นที่ดีกว่าตัวผู้เล่นที่ดีกว่านะครับ แล้วก็วันนี้ได้เปรียบ กับบรรยากาศสนามเล่นในบ้านตัวเองในรังตัวเองด้วยนะครับผมว่าวันนี้บาร์ซ่าน่าจะเอาชนะทางด้านของโอซาซูน่าไปได้2-0ครับอยู่ที่ลูกแรกจะมาไวหรือเปล่าครับแต่ไม่แน่นะถ้าลูกแรกมาไวอาจจะไหลไปถึง 3-0 ได้ครับเอาครับส่วนผมวันนี้อาร์มนักเตะลาไปก่อนครับยังไงก็ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับผมนักเตะ .com นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนวันหน้าผมจะมาพรีวิวบอลคู่ไหนยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยครับยังไงผมอาร์มนักเตะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ